เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็คือผมจะมารีวิวเป็น Fire Pass นั่นเองนะครับก็คือจะเป็น Fire Pass ของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับซึ่งของเดือนตุลาคมเนี่ยหรือว่าของซีซั่นถัดไปเนี่ยถัดจากตัวนี้ไปก็คือจะเป็นเกี่ยวกับฟาโรห์นั่นเองนะครับเกี่ยวกับอียิปต์อะไรประมาณนี้เลยผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถไปดูได้นะครับที่มุมขวาตัว i เลยนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยที่ผมจะมาพูดถึงก็คือจะเป็น Fire Pass ของเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าโคตรเท่มากๆเลยนะครับเป็นซีซั่นเกี่ยวกับฮิปฮอปนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับในตัวเกมเนี่ยก็คืออัปเดตมาแล้วนะครับสำหรับCVC Rank นะคุณผู้ชมนี่เป็น FAMAS Golden นั่นเองนะครับก็เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยผ่านเข้าโก3นี่ก็คือได้เลยนะคุณผู้ชม มี rank Gold 3ปุ๊บก็ได้เลยนะครับก็ได้ฟรีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าค่า stat ของมันคืออะไรนะครับ เพิ่งเริ่มมาวันนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยนะ เป็นตัว FAMAS ตัวนี้เองนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ดิมันอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ เป็น FAMAS ที่เพิ่มความเร็วที่ลดความเร็ว reload แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ1นะครับตัวนี้ก็สามารถไปรับกันได้เพียงแค่ไต่ rank จัดอันดับอยู่ในโก3นั่นเองนะครับผมนะก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับโอเคก็ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู Fire Pass กันเลยดีกว่านะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็สวยหรือเปล่าแล้วก็มีของรางวัลอะไรกันบ้างภายในขั้นนะครับไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลยโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอเปิดตัวของเขาดีกว่านะครับนี่ก็คือจะเป็นแนวฮิปฮอปนั่นเองนะครับนี่กำลังเต้นกันเลยนะครับนี่เห็นไหม เอานายเต้นอะไรของมันเนี่ยนี่ควางใส่ไปเลยนะครับ เรียบร้อยโมโหดิเรียบร้อยดิแตกไปโอ้โห กองแตกเลยนะคุณผู้ชมนี่ เรียบร้อยนี่ทีไปทีโอ้โห โคตรเท่คุณผู้ชมโอ้โหกระโดดถีบเลยนะโอ้โหเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเป็นวิดีโอเปิดตัวของ Fire Pass นะครับผมนะเห็นไหมคุณผู้ชมก็คือจะเป็นเกี่ยวกับฮิปฮอปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลภายในขั้นกันเลยดีกว่านะครับเอาละฮะมาดูกันที่ศูนย์ขั้นแรกของสายเติมนะครับนี่ก็คือจะเป็นชุดสีม่วงฮิปฮอปแนวฮิปฮอปแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเป็นชุดที่เท่มากๆเลยนะครับของสายเติมศูนย์ขั้นแรกด้วยคุณผู้ชมสวยจัดเลยนะครับตัวนี้ผมก็ชอบสีม่วงอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าเท่สุดๆไปเลยนะครับต่อมาเลยนะครับก็คือจะเป็นรูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับเป็นรูปเหมือนไม้นั่นเองนะครับมาของ5ขั้นของสายฟรีเนาะต่อมาเลยก็คือจะเป็นไม้เบสบอลนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เป็นไม้เบสบอลตัวนี้เลยนะครับก็เป็นไม้เบสบอลอีกตัวหนึ่งอีกแล้วนะครับผมไม้เบสบอลมาบ่อยเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชม15ขั้นของสายเติมเนี่ยก็จะได้รับเป็นตัวรถบิ๊กฟุตตัวนี้เลยนะครับโอ้โหลายโคตรสวยเลยนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นลายเกี่ยวกับฮิปฮอปนั่นแหละคุณผู้ชมเฮ้ยสวยจริงอะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็คือรู้สึกว่าตัวบิ๊กฟุตเนี่ยครั้งก่อนก็คือจะอยู่ในขั้นอะไรถ้าผมจำไม่ผิดออกแนวสีดำๆใช่ไหมตัวนี้ก็คือจะเป็นแนวสีม่วงไปเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โห สวยจริงตัวนี้เด่นสุดเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราดูต่อกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็คือจะเป็นกล่องสุ่ม AK ตัวนี้ก็คือผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับก็คือเพิ่งลงไปเมื่อเช้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถไปดูได้เพราะว่าเหรียญตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปแลกเป็น AK ได้เลยนะครับซึ่ง AK ก็คือจะเป็น AK เกี่ยวกับมังกรนั่นเองคุณผู้ชมบอกเลยว่าสวยจัดๆเลยนะครับ AK มังกรจะมีเลเวล1เลเวล2เลเวล3นั่นเองนะครับซึ่งจะมีปีกมีหน้าตาด้วยนะคุณผู้ชมก็คือจะใช้แบบเดียวกับตัวเหมือนหินอัพร่างเคลลี่อาฮายาโตะอะไรประมาณนี้เลยคุณผู้ชมก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับแต่มันไม่ได้อยู่ใน Fire Pass นะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเหมือนเขาเนี่ยดึงข้อมูลมาเฉยๆนะครับมันไม่ได้ถูกจัดอยู่ใน Fire Pass นะคุณผู้ชมจะไม่สามารถเจอเขาใน Fire Pass นะครับมันอาจจะมาในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ไม่ได้อยู่ใน Fire Pass นะมาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็คือจะเป็นรูปแบนเนอร์สีฟ้าแบบปนขาวแบบนี้เลยมันเหมือนก้อนเมฆนั่นเองนะครับสีแบบแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเลยก็คือ40ขั้นก็คือจะเป็นรูปโปรไฟล์เป็นแผ่น CD นั่นเองนะครับสวยจัดๆเลยนะครับและต่อมาก็คือจะเป็นชุดของสายฟรี40ขั้นนะครับนี่ก็คือจะเป็นเหมือนสีเลอะเป็นฮิปฮอปนั่นเองนะคุณผู้ชมสวยจัดเลยตัวนี้ก็สวยจริงนะคุณผู้ชมของสายฟรีเนาะ ก็ต่อไปก็คือจะเป็นชุดของเรานั่นเองนะครับเป็นชุด50ขั้นนั่นเองจะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับจะเป็นบอกออกสีขาวนั่นเองนะครับ สีขาวสีม่วงสีเหลืองโทนสีประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูต่อกันเลยดีกว่านะครับนี่มี skin ปืนทรีทเมนต์กันหรือว่าจะเป็นปืนยิงยาด้วยนะครับโอ้โหสวยจริงตัวนี้คุณผู้ชมโคตรสวยคุณผู้ชมสวยกว่าตัวเก่าอีกเยอะเลยนะครับตัวนี้สวยจริงคุณผู้ชมดูดิผมโคตรชอบเลยอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยดีกว่าเฮ้ยมีกีตาร์ด้วยคุณผู้ชม100ขั้นของสายเติมโอ้โหเป็น airboard นั่นเองนะครับนี่นึกว่าเป็นกระเป๋านะครับก็คือจะเป็น skin airboard ที่แบบกีตาร์นั่นเองนะครับเอฟเฟกต์ก็โคตรจะเท่เลยนะครับมาดูต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็คือจะเป็นเสื้อแล้วก็จะมีรูปแบนเนอร์อีกแล้วนะครับ115ขั้นแล้วก็จะเป็น skin ระเบิดเป็นรูปไม้นั่นเองนะครับนี่เฮ้ยเท่จัดอะคุณผู้ชมดูดิมีไม้ด้วย <laughs> เป็นระเบิดนะครับตัวนี้โอ้โหโคตรสวย ต่อไปเลยนะครับเฮ้ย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 มีรูปโปรไฟล์นะครับนี่เป็นรูปโปรไฟล์ของสายเติมนั่นเองนะครับเป็นแบบแนวแบบหูฟังสีทองนั่นเองนะครับเอ้ยสวยสวยจริงอันนี้คุณผู้ชมก็คือเท่จัดอ่ะ เอ้ยก็ชอบเลยผมกันสำหรับโปรไฟล์ตัวนี้นะครับถัดมาก็ไม่แพ้กันนะครับนี่จะเป็นกล่องศพนั่นเองนะครับนี่กล่องศพเป็นแบบกล่องดนตรีกล่องวิทยุนั่นเองนะครับนี่มีแบบแบบเหมือน volume วิ่งด้วยนะครับนี่โคตรสวยคุณผู้ชมดูดิเอ้ยเท่จัดอ่ะแล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์มีเศษคริสตัลมีตัวหินแปลงร่างนะครับแล้วก็มี skin กระเป๋านี่ของสายฟรีพอปนะครับนี่ สวยคุณผู้ชมนี่สวยจริงเลเวล3เลเวล2เลเวล1นั่นเองนะครับถัดมาข้างล่างนะครับก็เป็นของสายเติมนั่นเองนะครับเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นเหมือนลำโพงนั่นเองเลเวล2นี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็เลเวล1ก็เป็นเหมือนลำโพงที่แบบเล็กๆนั่นเองนะครับ มาดูอันสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็คือจะเป็นชุดฮิปฮอปผู้ชายนั่นเองนะครับที่คุณผู้ชมรอคอยนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมมีทรงผมแบบนี้อีกแล้วนะครับผมนะคุ้นๆผมแบบนี้เพิ่งมาหลายตัวละครมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีเอ้ยแว่นตากระพริบได้คุณผู้ชมโคตรน่ารัก แว่นตากระพริบได้นี่เลยก็คือจะเป็นเสื้อนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่กางเกงมีลายแบบเป็นเหมือนตัววิ่งของวอลลุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ก็จะมีทรงผมนะครับโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมสวยปะคุณผู้ชม คิดว่าสวยไหมคุณผู้ชมผมคิดว่าสวยจริงอ่ะสำหรับซีซั่นนี้ก็คือเป็นเหมือนอัปเกรดจากฮิปฮอปเดิมนะครับนะแต่ผมชอบฮิปฮอปอันเดิมเนาะคุณผู้ชมแต่แบบซีซั่น1ซีซั่น2นั่นแหละผมจำไม่ได้แล้วก็คือสวยจริงผมอยากได้คืนนะคุณผู้ชมผมอยากได้ก็คือผมมาไม่ทันจริงๆอ่ะตอนนั้นแต่นี่ก็คือจะเป็นซีซั่นฮิปฮอปเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นซีซั่นฮิปฮอปแบบใหม่นั่นเองนะครับดูดินี่วิดีโอเต้นนะครับนี่ก็คือวิดีโอเปิดตัวของเขานั่นเองนะครับแล้วก็คว้ากระเป๋าไปกระป๋องไม่ใช่กระเป๋า ปึ๊บนี่ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปเรียบร้อยหงายแบบนี้ปึ๊บเรียบร้อยแต่คุณผู้ชมนี่ตีไปอีกทีนึงนี่ โหดจริงเลยนะครับสองคนนี้แม่ เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างสำหรับ Fire Pass ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับก็ชอบกันหรือเปล่านะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับก็คือจะเป็นซีซั่นฮิปฮอปนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ มันดูแบบเหมือนแบบ renovate หรือเปล่านะครับผมไม่มั่นใจทำไมมันแบบมีฮิปฮอปมาอีกแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะรออ่านอยู่นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.